ศาสตร์ตัวเลข เลขคู่ คู่ ห้าศูนย์ ถึงคู่ ห้าเก้า เป็นหมวดเกี่ยวกับเลขห้าแล้วนะครับ เลขห้า ดาวพฤหัส ดาวเหตุผล ดาวครู ดาววิชาการนะครับ เลข ศูนย์ นะครับ เริ่มที่เลข ห้าศูนย์ นะครับ เป็นคู่ ดาววิชาการ ดาวเหตุผล ดาวพฤหัส ดาวครู เมื่อมาเจอกับดาวศูนย์ ดาวมฤตยู ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลง หรือมี ภัยพิบัติ หรือเทคโนโลยีนะครับ ถ้าจังหวะที่มาเจอเกี่ยวกับ วิทยาศาสตร์ หรือการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ก็เลขห้าก็จะส่งเสริม คู่ ห้าศูนย์ ก็จะเรียกว่าเป็นคู่ดี เรียกว่าคู่ครูวิเศษ ครูวิทยาศาสตร์ แล้วก็ นักจิตวิทยา หรือหมอจิตแพทย์ หรือเข้าใจทั้งเรื่องจิตใจ นามธรรม ธรรมะ ความรู้สึก ศาสนา นักบวช นักพจน์ แต่ข้อเสียมีอยู่นิดนึงคือจะดื้อหน่อยนะครับ เพราะว่าต้องเอาเหตุผลชักแม่น้ำทั้งห้ามาอธิบายให้คนที่มีความเด่นเรื่อง ห้าศูนย์ เนี่ยฟังเขาถึงจะเชื่อ นะครับ ก็เรียกว่าเลขศูนย์ที่มารวมกับเลขห้าเนี่ยก็ผมก็มองว่ายังยังถือว่าเป็นเลขที่ดีนะครับ ไม่ได้เสียอะไรมากเท่าไหร่นะครับ อ่าต่อไปก็คือเลข ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง ก็คือเป็นดาวคู่มิตร ห้า เป็นดาวเหตุผล เป็นดาววิชาการ เป็นดาวครู หนึ่ง เป็นดาวอาทิตย์ ดาวแห่งแสงสว่าง เมื่อมีแสงสว่างแห่งสติปัญญาก็ย่อมดีนะครับ สะอาดสว่างสงบอะไรเงี้ย ก็ เป็นคู่สนับสนุนมีคนอุปถัมภ์ ชอบเรียนชอบรู้รอบคอบ คิดวิเคราะห์แยกแยะ เรียนเก่งผู้ใหญ่ รักผู้ใหญ่เอ็นดูผู้ใหญ่สนับสนุน ก็ เป็นคู่ที่ดีน่าน่ามีไว้น่ามีเก็บไว้ครับคู่นี้ ต่อไปคู่ ห้าสอง ห้าสอง ก็คือดาวพฤหัสดาวครู เป็นผู้ใหญ่เป็นพ่อ เลขสอง ดาวจันทร์เป็นผู้หญิงเป็นลูกสาว ตามตำนานเรียกว่าเป็นพ่อลูกกันนะครับ เป็นพ่อแล้วก็ลูกสาว ซึ่งก็เรียกว่าเป็นคู่ทาส แล้วก็ จะเป็นคู่ คู่ศัตรูด้วย แต่เป็นคู่ศัตรูที่เป็นภายในครอบครัวเป็นพ่อกับลูก พ่อสั่งสอนลูก ลูกก็ดื้อ ลูกอยากจะออกนอกบ้านไปเที่ยวไปเล่น แต่พ่อก็ไม่ให้ออกอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็เรียกว่า เป็นคู่ คู่ที่มีความสัมพันธ์ตัดไม่ตายขายไม่ขาดนะครับ แต่อีกตำราหนึ่งที่เป็นดาวพระเคราะห์คู่ที่เป็นคำกรที่เรียกว่าปั้นตัวหาผัวเมียมิให้เสีย ขันหมากมั่นอะไรเงี้ยก็คือเป็นคู่ที่เป็นชายหญิงที่เจอกันแล้วเนี่ยก็อยากจะเป็นคู่กันนะครับอยากจะมาอยู่ด้วยกันโดยไม่อยากจะต้องมาเสียขันหมากมาแต่งงานมามีพิธี นะครับ ก็มีอยู่สอง สองแนวคิดด้วยกัน ก็เลยเรียกว่าเป็นคู่พ่อลูกหรือเรียกว่าเป็นคู่ผัวเมียนะครับโดยสรุป แล้วเนี่ยคู่นี้เนี่ยเรียกว่าเป็นคู่ถ้าเป็นผู้ชายใช้เรียกว่าคู่นารีอุปถัมภ์แต่ถ้าเป็นผู้หญิงใช้เนี่ยก็เรียกว่าผู้หญิงก็ ช่างเอาใจแล้วก็ อาจจะยอมที่จะเสียเปรียบผู้ชายเลี้ยงผู้ชายได้อะไรอย่างเงี้ย เพื่อเพื่อความรักอะไรเงี้ยนะครับ ก็ อีกแง่หนึ่งก็คือแง่พ่อลูกก็คือเรียกว่า อาจจะ มีปัญหากับผู้ใหญ่หัวหน้าอะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆ ตัดไม่ตายขายไม่ขาดแต่เจอกันก็มีหงุดหงิดหงุดหงิดกันบ้างนะครับ แล้วก็ส่วนโรคภัยไข้เจ็บก็อาจจะมีปัญหาเรื่องโรคทางเดินหายใจภูมิแพ้อะไรบ้างเล็กน้อยนะครับ ต่อไปเลขห้าสามคู่ห้าสามเป็นคู่สมพลดาวพฤหัสกับดาวอังคารดาวพฤหัสคิดวิเคราะห์แยกแยะวางแผน บริหารงานเลขสามกล้าแข็งขยันลงมือทำเพราะฉะนั้นคิดแล้วได้ลงมือทำยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ เรียกว่าเป็นคู่อัตตา ตัวตนเป็นผู้รู้และลงมือทำได้ในตัวเองก็เลยจะไม่ค่อยเชื่อคนอื่นเท่าไหร่ มีความคิดเป็นของตัวเอง ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ขยันมีเหตุผลมั่นคงมั่นใจ ต่อไปเลขห้าสี่ คู่สติปัญญา เลขห้าเหตุผลปัญญาเลขสี่ไหวพริบปฏิภาณ เฉลียวฉลาดนะครับมีฉลาดแล้วก็มีเฉลียวด้วยรอบคอบนั่นเอง เรียกว่าทั้งฉลาดเฉลียวเลยห้าสี่เป็นคู่สติปัญญาความรู้วิชาการครูบาอาจารย์นักบวชนักพจน์นักวิทยากร มีความน่าเชื่อถือน่าเชื่อถือมีเครดิต พูดอะไรไปใครใครก็มีดูมีหลักการคนเชื่อถือนะครับห้าสี่สี่ห้าดีมากอีกเลขหนึ่ง ต่อไปเลขห้าห้า ห้าห้า เป็นเลขเบิ้ลของดาวพฤหัสดาวเหตุผลดาวครูดาววิชาการดาวความรู้ดาวสติปัญญา นะครับเน้นๆคือคู่เจริญคู่สำเร็จใจดีใจบุญนักบวชสุขุมรอบคอบสงบ มีสติวิชาการเข้าวัด แต่ ถ้าพูดถึงในแง่ข้อเสียก็คือเรียกว่า ขาดความกระตือรือร้นในแง่สังคม หรือในแง่ความรักหรือในแง่การเงินนะครับแต่ถ้าใครอยากจะ สงบแล้วสนใจทางด้านธรรมะดีก็คือเน้นเลขห้าห้านะครับ หรือบางทีเขาแซวว่าผู้หญิงใช้ก็อาไปบวชชีผู้ชายใช้ไปบวชพระดีนะครับ ต่อไปเลขห้าหก คู่ห้าหกเขาเรียกว่า มีทั้งเหตุผลเลขห้านี่เขาเรียกว่าเป็นดาวแห่ง โชคลาภเลยนะครับถ้าเกิดว่าดาวพฤหัสย้ายมาที่เรือนชะตา ช่วงนั้น จะได้โชคได้ลาภได้ทรัพย์สินเงินทองนะครับมีโชคมีลาภเลยเลขหกนี่เรียกว่าเป็นดาว ดาวศุกร์ มีทรัพย์สินเงินทองมีความรักนะครับมีโภคสมบัติเพราะฉะนั้นคู่ห้าหกก็เรียกว่าเป็นคู่โชคคู่ทรัพย์ คู่บริหารการเงิน มีปัญญามีเงิน ไม่ชอบแข่งขันชอบชิลๆนะครับคือชีวิตดีอยู่แล้วไม่ต้องไปขนขวายไม่ต้องไปแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกับใครชิลๆซึ่งบางทีถ้าเกิดมีมากเกินไปก็อาจจะทำให้ ขี้เกียจไปหน่อยนะครับต่อไปคู่ห้าเจ็ด เลขห้าเหตุผล ปัญญาเลขเจ็ด เป็นเรื่องจริงจังกับชีวิต ก็เลขห้าเป็นดาวสุภเคราะห์ดาวดีเลขเจ็ดดาวทุกขเคราะห์ดาวร้ายนะครับมาเป็นเลขเป็นดาวดวงใหญ่ทั้งคู่เลย มาเจอกันมาอยู่ด้วยกันเขาเรียกว่าคู่ขัดแย้งคู่ปฏิวัติ พูดจาตรงไปตรงมาอ้าวก็ความจริงก็ต้องพูดจริงๆแบบนี้แหละมันมันก็เลยดูพูดพูดจริงเกินพูดตรงเกินบางทีมันก็หักหานน้ำใจคนอื่นหรือทำคุณคนไม่ขึ้น ขัดแย้งกับผู้ใหญ่ ก็จะต้องระวังเรื่องเรื่องความตรงความจริง แล้วก็ แล้วก็เหมือนแบบเชื่อมั่นในตัวเองเยอะไปหน่อยนะครับก็ต้องเบาๆลงนิดนึงหาเบอร์ซอฟๆหาเลขสี่หกอะไรเงี้ยธาตุน้ำมา มาอยู่ด้วยก็จะดีนะครับแต่ว่า เอาเลขมาอยู่ด้วยก็ต้องระวังนะครับเลขหกกับเลขเจ็ดอย่าเอามาไว้กันเลยแย่มากเลยนะครับไม่ดีไม่ดีอย่างยิ่งเลขสี่กับเลขห้าเลขหกเนี่ยมาอยู่ด้วยกันได้นะครับ ต่อไปคู่ห้าแปด คู่ห้าแปดดาวห้าดาวพฤหัสดาวเหตุผลดาวปัญญาเลขแปดดาวหัวเลขแปดดาวราหูดาวมัวเมาอันนี้ก็มีความขัดแย้งกันนะครับแล้วแถม ตาม นิทานชาติเวรเนี่ย เลขห้ากับเลขแปดมีความขัดแย้งกันถึงขนาดว่าเลขห้าเนี่ย เอาจักรขว้างไป ตัดกึ่งกลางลำตัวของเลขแปดซึ่งทำให้ถ้าเกิดคู่นี้มาก็อาจจะถ้าเกิดพูดถึงโรคภัยไข้เจ็บก็เรียกว่าปวด ที่ท้องหรือปวดที่หลังเรียกว่าปวดกลางลำตัวนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูว่าเรียกว่าเป็นคู่ คู่ค้าขายเจรจาต่อรองแก้ปัญหาเก่ง นะครับเดินทางเพราะว่าเลขแปดเนี่ยต้องเดินทาง นะครับแล้วก็ เป็นคู่บางบางทีเขาเรียกเป็นคู่แบบ คู่คู่คดีความด้วยนะครับมันมีความขัดแย้งสูงพอสมควรเหมือนกันแต่ถามว่าแง่ดีก็คือ ความสามารถในการต่อรองการค้าแต่ถ้าโดยรวมไม่แนะนำให้ใช้ก็ไม่ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าค้าขายดีจะค้าขายดีนี่เอาพวกแบบสอง สาม สอง สี่ดีกว่าเมตตามหานิยมดีกว่าพ่อค้าถ้าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับ ต่อไปเลขห้าเก้าคู่ห้าเก้า ดาวพฤหัสดาวเหตุดาวผลดาวปัญญา มารวมกับ ดาวที่เสริมพลังดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือดาวเกตนะครับวิญญาณธาตุ ก็จะเรียกว่าเป็น คู่ที่สนใจ วิชาการศาสตร์ลึกลับลี้ลับนะครับมีเซนส์จิตสัมผัสลางสังหรณ์มีญาณมีฌานมีสมาธิมีสติปัญญาเข้าวัดสงบนักบวชรวมถึงเป็นหมอดูได้ดีด้วยโดยเฉพาะถ้าเกิดมีทั้งห้ามีทั้งเก้ามีทั้งศูนย์ อันนี้เรียกว่าถ้าเกิดทำมุมโยกเกณฑ์กันดีๆนี่เป็นหมอดูได้แบบสุดยอดมากเลยนะครับ ก็เรียบร้อยสำหรับเลขคู่ห้าศูนย์ถึงเลขคู่ห้าเก้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ